รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องราวในทางพระพุทธศาสนายังมีอีกมากมาย แต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องไปติดตามชมค่ะ
เจริญพรญาติโยม วันนี้ทางวัดศรีเมืองทอง ได้ ฉลองอุโบสถและผูกพัทธสีมา ฝังลูกนิมิต เป็นงานที่ สำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ของสงฆ์ เพราะการสร้างอุโบสถแต่ละหลังเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาใช้ปัจจัยพอสมควร ก็ได้สร้างมาประมาณ สี่ปีหนึ่งเดือน เสร็จสิ้นก็เลยได้ทำการฉลองวันนี้ งานก็ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่เก้าโมง ก็มีพิธี พูด เกี่ยวกับความเป็นมาของ การสร้างอุโบสถบ้าง งาน ฉลองอุโบสถบ้าง อันนี้เป็น วันนี้เป็นวันที่ เปิดงานก็ปรากฏว่าญาติโยมสาธุชนก็ได้มา ร่วมพิธีมากพอสมควร อย่างไรก็ตาม อันนี้ก็เป็นเรื่องของ กิจกรรมทางศาสนา สิ่งใดที่เห็นว่า มีความสำคัญทางอาตมาภาพก็ได้สร้าง เพื่อเป็นประโยชน์แก่ ประชาชนและเป็นการทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาให้จีรังยั่งยืนต่อไป อันนี้เป็น เป็นส่วนที่สร้างอยู่ที่วัดศรีเมืองทอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดอาตมาภาพ ได้มองเห็น ความจำเป็น หรือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็เลยได้ ไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม อยู่ห่างจากวัดศรีเมืองทองไปประมาณ ยี่สิบห้า กิโลไปทางจังหวัดหนองคาย ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ได้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม ไร่ ตอนนี้ก็ได้สร้าง เสนาสนะที่จะใช้ประโยชน์ก็ได้มากพอสมควรแล้ว ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ ทราบแล้วเพื่อจะได้อุปถัมภ์บำรุงเพื่อให้โครงการนี้ สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี คืองานโครงการนี้ ปัจจุบันนี้วัดวาอารามของเราก็ เป็นสถานที่ที่ไม่กว้างขวางพอที่จะรับ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้ ก็เลยไปได้สถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นป่าไม้เป็นธรรมชาติ แล้วก็อยากจะชักเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วม สร้าง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าไปปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสได้ฟัง เทศน์ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสได้ นั่งสมาธิภาวนา อาตมาภาพได้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็เพื่อจะอบรมบ่มนิสัย ให้ทุกคนได้เข้าถึงหลักทางพระพุทธศาสนาเมื่อเราเข้าถึงหลักทางพระพุทธศาสนาแล้วก็จะ นำไปใช้ดำเนินชีวิต เมื่อดำเนินชีวิตในเอาหลักศาสนาเป็นเครื่องนำทางก็จะทำให้ เราเดินทางอยู่ในกรอบของทำนองคองธรรม แล้วก็จะประสบกับความสุขความเจริญหรือประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะฉะนั้น วันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ทราบอย่างนี้ก็จะขอเชิญชวน ให้ท่าน สาธุชนทั้งหลายที่มีศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาก็จะได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปโครงการ สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมของอาตมาภาพก็จะสำเร็จรุ่ล่วงไปก็จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปเมื่อเรา ได้ พบกับแสงสว่างคือปัญญาในหลักทางพระพุทธศาสนา เราก็จะบรรลุเป้าหมายคือ ความสุขความเจริญความก้าวหน้าก็จะได้พบได้ประสบ ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จง มีความ สุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จจงสำเร็จตามความปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
เวลาที่คุณผู้ชมท้อแท้ใจนะคะ ให้คุณผู้ชมยิ้ม เพราะการยิ้มจะทำให้คนเรามองโลกในแง่ดี และเกิดจิตใจที่เข้มแข็งต่อสู้กับปัญหาต่างๆได้ดีค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ